สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใส่เคส รวมไปถึงการใส่สายของ Smart Watch รุ่น X7 กันนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเอาไป adapt ใช้กับรุ่นอื่นๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น X6 T500 T5 Pro T5 Plus พวกนี้วิธีการใส่เหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะใช้สายร่วมกันกับตัว APW นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะใส่เคสด้วยนะครับ ผมแนะนำให้คุณลูกค้านะครับ ใส่เคสเข้าไปที่ตัวเรือนก่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้ใส่สายได้ง่ายกว่านะครับ มากกว่าการที่ใส่สายก่อนแล้วค่อยใส่เคสนะครับแน่นอน อย่างแรกนะครับ ให้ลูกค้าดูฝั่งที่เป็นตัวเม็ดมะยมด้านนี้นะครับ ให้ ใส่ลงเข้าไปตรงนี้ให้ตรงล็อกกับตัว ร่องของเคสก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆขยับ ตัวเคสนะครับ ให้เข้านี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นรุ่น Smart Watch รุ่น X7 อ่ะ มันจะใส่เคสได้ง่ายมากเลย เพราะว่าตัวเคสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปรับมาตรงพอดีกับไซส์ของ APW เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือใส่เคสแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพอใส่เคสเสร็จแล้วเห็นไหมครับว่าปุ่มเปิ่มทุกอย่างยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้วิธีการใส่สายอย่างที่เรียนแจ้งทุกคลิปเลย แต่ก็ยังมีลูกค้าทักมาถามทุกคลิปเหมือนกันนะครับ อันนี้ใส่สายลูกค้าสังเกตดูสาย APW เขาจะมีด้านสั้นกับด้านยาวเสมอเลยนะครับ ด้านยาวจะอยู่ด้านล่างให้หงายจอขึ้น ภาพขึ้นตามปกติแล้วด้านยาวให้อยู่ด้านล่างแล้วสอดเข้าไปอย่างนี้ จะซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายไม่ติดเลยนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ ถ้ามันติดให้ลูกค้ากดปุ่มสีดำตรงกลางนิดนึง แล้วมันจะเลื่อนเข้าไปได้แบบนี้นะครับ ตัว X7 เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันใส่สายได้ง่ายมาก แล้วก็ถอดได้ง่ายมาก ลูกค้าหมดปัญหาไร้กังวลเรื่องแบบความหงุดหงิดตอนใส่สายได้เลย นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการประกอบตัวเคสกับตัวสายเข้าด้วยกันนะครับสำหรับ Smart Watch รุ่น X7 นะ ทีนี้มาใส่ตัวข้อมือกันดีกว่านะครับพอเราใส่ข้อมือเรา วางลงมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรา พันตัว สายเข้ามาแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ติดตัวกระดุมของสายนะครับ เข้าไปนี่แค่นี้นะครับ ติดเสร็จแล้วเราก็เก็บสายพับเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ สวยมากงดงาม ตัวนี้นะครับใส่ได้กับสายทุกแบบของ APW นะครับ ที่เป็น รุ่น Smart Watch X7 อันนี้นะครับ สามารถใส่ได้เดี๋ยวผมจะลองสายเลสให้ดูเลยว่าใส่ออกมาแล้ว หน้าตาจะสวยแค่ไหน อันนี้จะเป็นสายเลสลูปนะครับเลสลูปแบบนี้นี่ตัวนี้จะเป็นสายรุ่นยอดฮิตเหมือนกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ ปกติเนี่ยรุ่นอื่นๆจะมีปัญหาเยอะมากในเรื่องของการใส่สายเลสลูปแล้วไอ้สายเลสลูปอันเนี้ยก็จะเป็น สายที่ลูกค้าอยากได้มากที่สุดเลย เพราะว่าใส่ออกมาแล้วมันสวย เนี่ยขนาดสีเงินนะครับ ยังแบบเรียบโก้เก๋เลยดูดิ สวยมาก สวยจริงๆ อันนี้คือใส่ข้อมือให้ดูเลย นี่นะครับ เนี่ยผมอะข้อมือเล็กเลยนะ เล็กมาก สามารถเลื่อนปรับสายได้เห็นไหมครับ นี่ พอดีเป๊ะ สวยมากๆ แล้วก็ฟังก์ชันตัวนาฬิกาสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เดี๋ยวมันสามารถเลื่อนเปลี่ยนตัวภาษาไทยได้ ขอหาก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้า เราจะเปลี่ยนให้ดู อันนี้เปลี่ยนเมนู เอ๊ะ ตัวเปลี่ยนภาษาอยู่ไหนแล้วล่ะ พอสไว้ก่อนได้ไหม ทีนี้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าภาษาไทยนะครับ จะอยู่ที่คำว่า more ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปดู นี่ เลื่อนเปลี่ยนไป นี่ ตรงนี้อยู่ตรงคำว่า more แล้วเข้ามาก็จะมี about กับ language เราก็เลือกที่ language เลยนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างภาษาไทยอยู่นี่ เห็นไหมครับ ติ๊กภาษาไทยปุ๊บ นาฬิกาเซตเป็นภาษาไทยทันที เห็นไหมครับ แล้วไม่ใช่แค่แบบเมนูภาษาไทยนิดๆหน่อยๆนะ เมนูภาษาไทยทุกรูปแบบนะครับลูกค้า แล้วก็สามารถแจ้งเตือนภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเจ๋งมาก ใครนะครับที่สนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลกับทางเพจได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจัดหนักอยู่นะครับ ซื้อ 1 เรือนแถมฟรี 1 เรือน หรือจะซื้อ 1 เรือนแถมสาย 4 เส้นก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้นะครับใครใส่สายไม่เป็นวันนี้ใส่เป็นแน่นอนขอบคุณครับ